นี่ซีคอนสแควร์นะครับ ปรากฏการณ์หายนะ 20 มีนาถึง 7 เมษายนเดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกันในงานมีอะไร ทำไมพี่พอส
โชว์
ก็มีนี่ พวกงูนะครับ
โอ้พอดกล้าจับไหม
ให้น้องๆได้ทำเวิร์กช็อปพอสกล้าจับไหม งูเหรอ ค่าเข้าก็จะอยู่ที่ 150 บาท
บัตรจับสัตว์
แต่ถ้าเกิดจับไม่ได้ก็99ผู้ปกครองนี่ก็เป็นอ
บัตรเข้าชม
c เซสซอรี่อันนี้คาบิบาร่าไหม แล้วก็มีของเล่น เอางี้เดี๋ยวกลัวเหรอ นี่งู
โอกระจุก
นี่ครับก็มีของขายหลากหลาย คือในงานเนี่ยเขาก็จะมี ให้เข้าไปเล่นเขาวงกตด้านในแต่ว่าซื้อบัตร159 บาท
อ๋อนี่เหรอเขาวงกต
ใช่ซึ่งวันนี้พี่พอสซื้อการ์ดไปเรียบร้อยแล้วงบหมดแล้ว
แล้วน้องน็อตก็ไม่ได้มาเดี๋ยววันไหนน้องน็อตมาค่อยเข้าไปลูก
ใช่วันไหนน้องร้อนมาค่อยเข้า
เดี๋ยววันนี้เดินข้างนอกดูก่อนว่ามีอะไรน่าสนใจน่ากินมั่ง
กินไหมล่ะก็อร่อยไหมเอาไหม
ขอบคุณครับพี่ด้วย
ฝากกินขอบคุณครับเอาลองชิมดูก่อน
ค่ะ เป็นไงลองชิม
บะฮาลาลรูปแบบใหม่ นี่เพิ่งเห็นนะเนี่ย
อ๋อ
มัสมั่นเนื้อ
เขาทำเหมือนไอ้นั่นเลยของญี่ปุ่นเนาะ
ไอ้มัตตบะเนื้อ ใช่ มัตตบะมีคัสตาร์ด ก็น่าใช้แป้งตัวเดียวกันแต่มีเครื่องชิมอย่างนี้ นี่แล้วก็พวกขนม
โอ้ขนม น่าทาน
มันม่วง
สมชายชาใต้คนต่อคิวเยอะอยู่นะ
ก็ตอนแรกมีอะไรนะธนาชาใต้แล้วก็มีสมชายชาใต้ เดี๋ยวพอสชาเหนือดีไหม
โอ้นี่ก็น่ากินนะ
รสชาติมันเป็นยังไงนะ
เปาจีเหรอก็คล้ายๆซาลาเปาแหละมั้งแต่มันเป็นแบบจีไงมันมีหลายไส้นะ
เอาไหมเราลองไหม
เอาดิไป เขาบอกหนึ่งเดียวในไทยด้วยนะ
แต่ว่าเอานี่ดีกว่าครีมจี่ เอาครีมจี่หนึ่งที่ครับ
เอามาแล้ว
มาแล้วพี่ฮอต ครีมจี่นี่เปาจี่เมื่อกี้นะครับนี่คุณนิ่มเขาลอง ว้าว ลองชิมดิว่าอร่อยไหม
ร้อนมากเลยนะ
ชิมนิดเดียวนะอย่าหมดนะ มันก็เยอะนะครับเสาร์อาทิตย์ เหรอ นี่ Smoky Bite ในตำนาน น่ากินมาก เป็น ฮาลาลด้วยนะครับ เฮ้ย โดนัทครัวซองบางโตเหรอเนี่ย
บางโตเขาไม่ได้มีแต่เนื้อนะ
ใช่ ของหวานเขาก็มีนะครับ นี่ก็อะไรอ่ะ
ขนมเหรียญไง
ขนมเหรียญยืด
ชีส
69 79นี่ที่บอกไงฮะว่าเขาวงกต ที่เสีย159 บาทเข้าไป นี่ทางเข้า
ถ้ากรณีลูกค้าจะถ่ายรูป
ทางเข้าก็อลังการ
นะคะในการ
มีนกด้วยครับ
ถ่ายรูปน้องๆส่วนบรรยากาศด้านในนะคะ สามารถถ่ายรูปได้นะคะลงไปโซเชียลต่างๆ
นี่เจ้านกฮอต นี่นกหงส์หยก นี่ครับดูหลากหลายสายพันธุ์ มีราคา โบอาดิโบอา ก็มีราคาตัวนี้สวยนะครับ ราคา9,000 ซินนามอน งานก็มีถึงวันที่ 7นะครับ